สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากจัดการประชุมคณะกรรมการและสมาชิกสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่สำนักงานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากเขตเทศบาลนครแม่สอด นายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากพร้อมด้วย คณะกรรมการและสมาชิกได้จัดการประชุมครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งเพื่อทราบ ถึงการกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ได้แก่ ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากมาประชาสัมพันธ์ชี้แจงให้ทราบ เรื่องการดำเนินการกำกับควบคุมดูแล การเข้ามาและการรายงานตัวของแรงงานต่างด้าว สำนักงานจัดหางานจังหวัดตากประชาสัมพันธ์ชี้แจงในเรื่อง การบริหารจัดการการจัดทำใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าว ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ร่วมประชุมพบปะหารือกับคณะกรรมการและสมาชิก สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากในครั้งนี้ เรื่องรับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการและสมาชิก ประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา การรับรองงบการเงินประจำเดือนมิถุนายน เรื่องสืบเนื่อง การต่อต้านการค้ามนุษย์และการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับในโรงงาน การต่อต้านการป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ เรื่องเพื่อทราบถึงการสรุปกิจกรรมประชุมสัมมนา และการสนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆ ในแต่ละเดือนที่ผ่านมา เรื่องเพื่อพิจารณาถึงการรับรองสมาชิกใหม่เดือนกรกฎาคม และการจ้างแรงงานต่างด้าวในสถานประกอบการ ปัญหาความเดือดร้อนของสมาชิกและเรื่องอื่นๆ